สวัสดีช่วงท้ายปีนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ กล่องเครื่องมือ เอ่อหลังจากใช้งานมานะครับ แล้วก็มารีวิวความต่างนะครับของเครื่องมือ Total แล้วก็ jadever นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ราคาถึงต่างกัน อาจจะหลักเกือบเกือบร้อยนะครับ หรือร้อยก็ไม่แน่ใจนะผมซื้อมา ก็ตรงนี้ครับที่เป็นจุดใหญ่ๆนะครับ ที่มันต่างกันที่เหลือก็แตกต่างกันบ้างตามมุมนี้นะครับ มุมนี้มันก็จะต่างกันบ้างแต่ก็ตามฝา ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ แต่ก็มีผลต่อความแข็งแรงนิดหน่อยนะครับ นะครับนะครับผมยกให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ราคาที่ต่างกันก็จะได้ของประมาณนี้มานะครับ แล้วก็คีบเก็บงานพวกนี้นะครับ ก็มีทั้งสองตัวนะครับนะครับ มีทั้งสองตัว แต่ก็มีความใหญ่ความสูงไม่เท่ากันนะครับ ความแตกต่างก็ เลือกให้เหมาะกับงานของตัวเองนะครับ จริงๆก็รับน้ำหนักได้พอๆกันนะครับ แต่ความยังไงล่ะ ความทนทานก็ตัวแพงกว่าก็น่าจะมีความแข็งแรงกว่านะครับอยู่บ้างนะครับ แต่ราคาไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ หลักร้อยสิบถึงร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ผมซื้อมา สามสี่ กล่องนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะซื้อแล้วตัดสินใจนะครับ กล่องเครื่องมือแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กล่องที่ราคาหลักพันอะไรนะครับนี่คือกล่องเครื่องมือราคาหลักร้อยนะครับสามร้อย สองร้อย สี่ร้อยอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วอยากจะตัดสินใจซื้อแบรนด์พี่แบรนด์น้องของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ